สำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคน ครับมื้อนี้มาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวครับ ไกล <coughs> ไกลมากครับถึงศิลาลาดเลยแล้วครับ นี่ครับ หญ้า ปลูกไว้ครับ มาเกี่ยวมันแก่แล้วครับ ต้องรีบมาเกี่ยวครับเพราะว่าบ่มีเวลามาเกี่ยว พอดีบ่มีหญ้าให้งัวครับ ฝนหยุดตกเลยมา ขี่รถมา10 กว่ากิโลครับ นี่ครับทุ่งหญ้า ปลูกไว้ แต่ว่าแม่เป็นคนดูแล ปลูกไว้แต่หลายปีแล้วส่วนมากแม่เพิ่นก็สิขายครับผมบ่มีเวลามาตัดนี่แหละครับ มาเกี่ยวสิเกี่ยวไปจัก2 รถแต่ว่าจะเอาไปรถหนึ่งก่อน พี่น้อง <coughs> เป็นกำลังใจครับวันนี้มาเกี่ยวหญ้าไกลครับ ทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่มเอาไปให้งัวครับมื้ออื่นกับบ่ได้อยู่ นี่ครับโอ้ อยู่นี่ก็ประมาณไร่กว่าครับ ไร่กว่า นี่ครับ ปลูกไว้ในที่ บ้านเกิดเมืองนอน ผมก็ไปอยู่ไกลครับปุ่น101ปุ่น นานมาที่ก็เลยมาเกี่ยว บ่มีหญ้าก็มาเกี่ยวอ้าวพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละครับ ทุ่งหญ้าเดี๋ยวสิเกี่ยวนี่ล่ะพวกนี้ เคยมาเกี่ยวแล้วเที่ยวหนึ่ง ขึ้นเร็วครับดินดี อุดมสมบูรณ์นะครับดินดี ดินอยู่แถวบ้าน เขียวชอุ่มภูมิพามบารามพงครับ นี่นะครับเดี๋ยวสิเกี่ยวไปนี่สิเกี่ยวไว้ก็เกี่ยวไปหา เกี่ยวมานี่มานี่เอาแค่นี้พอได้ให้งัวกินครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละครับ